สวัสดีค่ะ เราชื่อไพนะคะ ตอนนี้เราอาศัยอยู่ต่างประเทศค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ทุ่งทิวลิป สวยงามมากค่ะ ดอกไม้ก็สีสันสดใส ก็อดใจไม่ได้ที่จะทำให้นึกถึงวัยเด็กๆค่ะ วัยเด็กๆของเราจะมีสีสันแบบไหน ไปฟังกันเลยค่ะ เราเกิดและเติบโตที่หมู่บ้านเล็กๆ ในภาคอีสาน ซึ่งเรียกว่าเป็นบ้านนอกที่ห่างไกลความเจริญอย่างแท้จริงนะคะ อาชีพของครอบครัวของเราคือทำนา ทุ่งนาของเราก็ต้องเดินไกลจากหมู่บ้าน ตอนเด็ก เรามักมีลางสังหรณ์แปลกๆ บางครั้งเรารู้สึกตัวว่ามีสัมผัสที่6ตั้งแต่เด็กๆ วันหนึ่ง สมัยตอนเรา ยังเรียนประถม วันหยุดเราต้องไปช่วยพ่อแม่ทำนา ตอนเย็นแม่ให้เรากับพี่สาวกลับบ้านก่อน เนื่องจากต้องไปหุงหาอาหารรอพ่อแม่กับคนอื่นๆล่วงหน้า การเดินทางกลับบ้านระยะทาง3 กิโล กว่าจะเดินถึงบ้าน ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลง มองเห็นถนนจากแสงจันทร์เต็มดวง ระหว่างทาง พวกเราสองเดินไป แทบจะไม่คุยกัน เนื่องจากพอความมืดปกคลุม บรรยากาศก็เริ่มวังเวง ทุกคนก็เร่งฝีเท้าให้ถึงบ้านไวๆ วันนี้เสียงจิ้งหรีดเรไร เงียบผิดปกติ เงียบจนได้ยินเสียงฝีเท้าของตัวเอง และแล้ว อยู่ๆเสียงหมาก็หอนดังขึ้น อย่างน่าขนลุก แต่แล้วในความกลัวเรากับพี่สาวก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมา เนื่องจากเรามองเห็นใครคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ข้างหน้า รูปร่างเหมือนผู้ชาย สูง ผอม ใส่เสื้อแขนยาวสีมืดๆ เขาเดินนำหน้าเราและพี่สาวไปช้าๆ แต่ให้ตายเถอะ แม้ว่าเรา และพี่สาวจะเร่งฝีเท้าอย่างไร ก็ยังไม่สามารถเดินทันชายผู้นั้นได้
ลุง รอพวกหนูด้วยค่ะ
ฉันตะโกนสุดเสียง แต่เหมือนชายในเงามืดคนนั้นจะไม่ได้ยิน เขายังเดินต่อไปเรื่อยๆ เรากับพี่สาวตัดสินใจ วิ่งไปหาและตะโกนเรียก แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อชายในความมืดเดินเข้าไปในกอไผ่ เรากับพี่สาวคิดว่า เขาอาจหยุดทำธุระหรือรอใคร จึงรีบสาวเท้าไปยังจุดนั้น แต่พอไปถึง ไม่มีใคร ไม่มีรอยเท้า ไม่มีแม้แต่เสียงไม้ไผ่ไหว มีแค่กลิ่นเหม็นเน่าบางๆ ลอยมาตามลม กับความว่างเปล่าที่ผิดปกติอย่างบอกไม่ถูก ทั้งฉันและพี่ต่างรู้ทันที ว่าเราไม่ได้เจอคน เราหันขวับหัวใจเต้นแรง ปากแห้งผาก พูดไม่ออกได้แต่วิ่ง วิ่งสุดแรงจนถึงบ้าน ในที่สุดเราทั้งสองก็ถึงบ้านอย่างปลอดภัย พี่สาวกอดเราไว้แน่น เราทั้งสองกอดกันจนหายกลัว จนเวลาล่วงไปหลายปี เราได้ย้ายบ้านไปที่แห่งใหม่ในจังหวัดหนองคาย แต่ก็ยังเป็นถิ่นทุรกันดารไม่แพ้กัน เราโตเป็นสาววัยรุ่นแล้ว แต่สัมผัสแปลกๆในตัวเรายังไม่หาย เราอาศัยอยู่กับพ่อแม่ พี่ๆและน้องๆในบ้านไม้หลังเก่าๆ อยู่หัวมุมสี่แยกของหมู่บ้าน และที่แยกนั้น มีต้นก้ามปูใหญ่4ต้นขึ้นอยู่ที่มุมของแยกแต่ละทิศ กิ่งไม้พาดกันราวกับอุโมงค์ สวยในตอนกลางวัน แต่ ตอนกลางคืนมันช่างน่ากลัวยิ่งนัก ชาวบ้านเล่าว่าแยกนี้เคยมีรถชนคนตายเมื่อ10 กว่าปีก่อน ก่อนที่ครอบครัวเราจะย้ายเข้ามา ปกติเราจะไม่ค่อยออกไปไหนหลังฟ้ามืด แต่วันหนึ่ง ซึ่งเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ฟ้าเปิด แสงจันทร์ส่องจนมองเห็นเงาใต้เท้า
ไผ่เอ๋ย ไปซื้อเทียนให้แม่หน่อยลูก เทียนหมดแล้ว
เราถอนหายใจ แต่ก็รับเงินจากแม่ แล้วเดินไปที่ร้านกลางหมู่บ้าน ซึ่งห่างออกไปราวกิโลกว่า ระหว่างทาง ทุกอย่างเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงหมา ไม่มีเสียงแม้แต่แมลง พอเดินถึงสี่แยกต้นฉำฉา เราเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินอยู่ข้างหน้า เขาเดินช้าๆ หรือเหมือนกำลังลอย พอมาถึงต้นฉำฉาใหญ่ เราจึงตัดสินใจเรียก
ลุงเสิร์ชทานข้าวหรือยังคะ
เราคิดว่าเป็นลุงเสิร์ชเพื่อนบ้าน แต่เขาไม่ตอบ แล้วเขาก็เดินตรงไปที่ใต้ต้นฉำฉามุมหนึ่งของสี่แยก เขาหยุดยืนอยู่ที่ต้นฉำฉา และร่างนั้นก็ค่อยๆจางหายไป ฉันหยุด ใจเต้นแรง ฉันออกวิ่งทันทีเพื่อให้ถึงร้านค้า แต่ทันทีที่วิ่ง เสียงรองเท้าแตะของฉันที่ตบส้นเท้า กลับกลายเป็นเสียงฝีเท้า ใครสักคนวิ่งตามมาทางด้านหลัง แปะ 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 ขากลับ เรากลับทางเดิม วิ่งหลับตาจนถึงบ้าน เสียงรองเท้าแตะเหมือนคนวิ่งตามหลังตลอดเวลา เราวิ่งหอบจนมาถึงบ้าน แม่ตกใจรีบเข้ามากอด เราก็เลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟัง สงสัย วันพระ เขาคงมาขอส่วนบุญนะลูก แม่ปลอบ ตั้งแต่คืนนั้น ฉันไม่เคยเดินกลางคืนผ่านสี่แยก ต้นฉำฉาอีกเลย ไม่ว่าพระจันทร์จะเต็มดวงแค่ไหน ก็ไม่มีอะไรสว่างพอจะป้องกันสิ่งที่อยู่ในเงาได้ จนถึงทุกวันนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะเรื่องของเรา หากชอบโปรดกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ